พบกับครูสุมิตาในรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เราจะเรียนรู้กันในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องความแตกต่างและความคล้ายคลึงกันของงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมค่ะ ผังสาระการเรียนรู้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนเป็นเรื่องเกี่ยวกับทัศนธาตุที่ประกอบไปด้วยจุด เส้น น้ำหนัก พื้นผิวและสีค่ะ สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องสีนะคะ ผ่านการสังเกตวิเคราะห์ในเรื่องของความแตกต่างและความคล้ายคลึงกันของงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยเราเนี่ยนะคะจะร่วมกันวิเคราะห์นะคะ จากตัวอย่างผลงานของศิลปินกับสิ่งแวดล้อมค่ะ สี สีเป็นทัศนธาตุที่รวมทุกอย่างอยู่ครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเส้นหรือพื้นผิวค่ะ สามารถแบ่งออกได้สามลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง สีที่มีคุณลักษณะพิเศษนะคะ คือความเป็นสี ความเป็นสีที่มีสีสันหรือสามารถแบ่งออกเป็นเฉดสีทำให้เราผู้ดูเนี่ยสามารถแยกแยะออกจากกันว่าสีแต่ละสีนั้นเป็นสีอะไร แบบที่สอง ความเข้มของสี ความเข้มของสีเนี่ยเราสามารถแสดงความรู้สึกได้ว่าสีนั้นเนี่ยมีความเข้มความอ่อน เช่น สีดำและสีขาวค่ะ ประเภทสุดท้าย สีสามารถบอกอารมณ์หรือกระตุ้นอารมณ์ได้ และสีเนี่ยสามารถมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของผู้ดูหรือผู้ชมงานศิลปะได้นะคะ สีโทนร้อนและสีโทนเย็น Warm tone and cool tone สีโทนร้อนคือสีที่ให้ความรู้สึกตื่นเต้น ร้อนแรงและอบอุ่น ประกอบไปด้วยสีเหลือง ส้มเหลือง ส้ม ส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วงค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ในฝั่งของสีโทนร้อนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในสีโทนเย็นหรือสีวรรณะเย็น สีวรรณะเย็นเนี่ยเป็นสีให้ให้ความรู้สึกสดชื่น สงบสบายนะคะ ประกอบไปด้วยสีเหลือง เขียวเหลือง เขียว เขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน ม่วงน้ำเงิน ตกท้ายด้วยสีม่วงค่ะ ทีนี้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ หรือถ้านักเรียนฟังในสิ่งที่ครูทรายพูดเนี่ยจะมีสีอยู่สองสีที่อยู่ซ้ำกันทั้งสองวรรณะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่ามีสีอะไรบ้าง ค่ะใช่แล้วสีเหลืองกับสีม่วงค่ะสีเหลืองกับสีม่วงอยู่ได้ทั้งสองวรรณะค่ะ นักเรียนลองสังเกตภาพแต่ละภาพสิคะว่ามีการใช้สีอย่างไรในภาพที่หนึ่งค่ะ และภาพที่สองค่ะ นักเรียนเห็นสีอะไรบ้างในภาพที่หนึ่งและภาพที่สอง นักเรียนรู้สึกอย่างไรในภาพที่หนึ่งและภาพที่สองคะในรูปภาพเมื่อนักเรียนสังเกตแล้วนะคะทีนี้ครูทรายเนี่ยมีกิจกรรมให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันนะคะคือให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาตัวอย่างภาพทั้งสองภาพในภาพที่หนึ่งและภาพที่สองสิคะว่า สองภาพนี้เป็นอย่างไรช่วยกันวิเคราะห์เปรียบเทียบนะคะว่ามีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ดูเลยค่ะในภาพที่หนึ่งและภาพที่สองค่ะ ค่ะสิ่งที่เหมือนกันนะคะคือสองภาพนี้เนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับภาพทิวทัศน์ค่ะ เป็นภาพทิวทัศน์สิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งที่แตกต่างกันล่ะคะ ใช่แล้วค่ะเรื่องของสีสันที่ถ่ายทอดออกมาในภาพที่หนึ่งและภาพที่สองค่ะ วรรณะสีส่วนรวมคือการใช้สีใดสีหนึ่งนะคะเป็นหลักในการสร้างสรรค์ผลงานหรือสีใดสีหนึ่งมีอิทธิพล มากที่สุดในผลงานศิลปะนั้นค่ะดังรูปภาพตัวอย่างทั้งสองภาพนี้นะคะภาพบนนะคะเป็นภาพทิวทัศน์ค่ะซึ่งอิทธิพลของสีที่มีมากที่สุดคือจะเป็นสีเขียวค่ะนักเรียนลองดูนะคะ ส่วนภาพล่างนะคะภาพด้านล่างนะคะภาพที่สองนะคะก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับบรรยากาศการใช้สีซึ่งสีที่มีอิทธิพลมากที่สุดจะเป็นสีโทนสี น้ำเงินนะคะสีน้ำเงินสีฟ้านะคะภาพรวมก็คือสีน้ำเงินเนี่ยจะเยอะที่สุดค่ะ สีกลมกลืนกันคือการใช้น้ำหนักสีหรือค่าของสีที่มีความใกล้เคียงกันในวงจรสีค่ะ ครูทรายก็มีภาพให้นักเรียนได้สังเกตนะคะสองภาพค่ะนักเรียนลองดูภาพที่หนึ่งนะคะ ดูเรื่องการใช้สี สีจะจะเป็นโทนเดียวกันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่โดดเด่นเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเส้น ภาพที่สอง นักเรียนเห็นสีอะไรบ้างคะ เป็นสีในโทนเย็นใช่ไหมคะสีฟ้าสีเขียวสีน้ำเงินค่ะ สองภาพนี้เป็นตัวอย่างของการใช้สีแบบกลมกลืนกันค่ะ นักเรียนลองพิจารณาภาพตัวอย่างผลงานแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์และเปรียบเทียบว่าแต่ละภาพเนี่ยในการใช้สีเนี่ยเหมือนหรือต่างกันอย่างไรค่ะเดี๋ยวนักเรียนวิเคราะห์ดูภาพที่หนึ่งนะคะและภาพที่สองค่ะ ค่ะสิ่งที่เหมือนกันคือการใช้สีนะคะแล้วก็โทนสีจะเหมือนกัน มีความกลมกลืนกันนะคะแล้วก็สีใดสีหนึ่งมีอิทธิพลต่องานชิ้นนั้นค่ะแต่สิ่งที่ต่างกันคือเทคนิค เทคนิคการสร้างงานของศิลปินต่องานศิลปะแต่ละชิ้นค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องสีคู่ตรงข้ามค่ะสีคู่ตรงข้ามนั้นคืออะไรนะคะสีคู่ตรงข้ามนั้นคือสีที่ตัดกันอย่างรุนแรงเลยนะคะ จะเป็นสีที่อยู่ตรงกันข้ามกันในวงจรสีนะคะในระหว่างสีวันร้อนและสีวันเย็นค่ะทีนี้เนี่ยมันจะมีหลักการใช้ง่ายๆเลยนะคะคือเวลาเราจะใช้สีคู่ตรงกันข้ามเนี่ยนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะคะ จะมีสัดส่วนในการใช้ค่ะยี่สิบต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะหรืออาจจะมีสีอื่นๆเข้ามาร่วมบ้างเล็กน้อยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นสีคู่ตรงข้ามคู่ที่หนึ่งสีส้มกับสีน้ำเงิน สีส้มกับสีน้ำเงินนี้นะคะนักเรียนลองจินตนาการดูนะคะสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะเป็นพื้นน้ำนะคะท้องทะเลนะคะสีน้ำเงินสีฟ้านะคะแล้วก็สีส้มเนี่ยอาจจะเป็นพระอาทิตย์ดวงกลมโตนะคะลองจินตนาการดูนะคะ สีคู่ตรงข้ามคู่ที่สองสีแดงกับสีเขียวค่ะเดี๋ยวนักเรียนลองคิดเองนะคะว่านักเรียนนึกถึงอะไร สีคู่ตรงข้ามคู่ที่สามค่ะสีเหลืองกับสีม่วงค่ะ ลองนึกดูสิคะ นักเรียนจะนึกถึงอะไร ค่ะทีนี้ครูทรายก็มีรูปภาพนะคะมาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันสังเกตดูนะคะว่าภาพนี้เนี่ยนะคะเขาใช้สีอะไรนะคะ แล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไร ภาพที่เห็นนี่นะคะก็จะเป็นสี คู่ตรงข้ามนะคะจะเป็นสีแดงกับสีเขียวค่ะสัดส่วนการใช้ก็ ยี่สิบต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะทำให้ภาพนั้นดูเด่นขึ้นนะคะในส่วนของต้นสนค่ะสีเขียวค่ะค่ะทีนี้เนี่ยนะคะครูทรายมีรูปภาพนะคะมาให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราช่วยกันพิจารณาภาพตัวอย่างแล้วช่วยกันวิเคราะห์สิคะว่าภาพชิ้นนี้เนี่ยมีการใช้สีในลักษณะอย่างไรค่ะ สรุปได้ดังนี้คือภาพชิ้นนี้เนี่ยนะคะก็มีการเลือกใช้สีคู่ตรงข้ามกัน นักเรียนลองดูสิคะว่ามีสีอะไร ค่ะสีแดงกับสีเขียวซึ่งเป็นสีคู่ตรงข้ามที่ตัดกัน แล้วก็มีสีอื่นเพิ่มขึ้นมาคือสีน้ำเงินเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะเรื่องสีในงานของศิลปินค่ะ ศิลปินแต่ละคนนะคะเขาก็จะมีวิธีการเลือกใช้สีที่แตกต่างกันออกไปนะคะบางคนเลือกใช้สีที่เลียนแบบสีจริงในธรรมชาติ ส่วนบางคนเลือกใช้สีถ่ายทอดตามความรู้สึกของตนเองค่ะ ค่ะทีนี้นะคะครูทรายมีรูปภาพตัวอย่างจะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันสังเกตนะคะภาพนี้ก็นักเรียนคงจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะเป็นภาพดอกทานตะวันค่ะ นะคะของศิลปินแวนโก๊ะค่ะ ทีนี้นักเรียนลองดูสิคะว่ามีลักษณะการใช้สีอย่างไรค่ะ สังเกตเลยค่ะ ลักษณะการใช้สีเนี่ยนะคะก็ จะเป็นสีของทานตะวันนะคะซึ่งเป็นสีเหลืองค่ะเป็นการใช้สีโทนเดียวกันค่ะแต่ทีนี้จะเล่นเป็นน้ำหนักอ่อนแก่ค่ะ ในระยะหน้าหรือหลังค่ะ ภาพที่สองนักเรียนลองสังเกตดูนะคะภาพนี้ ภาพนี้มีชื่อว่าภาพชุดคนกินมันฝรั่งค่ะเป็นผลงานชุดแรกของแวนโก๊ะค่ะนักเรียนดูสิคะว่ามี ลักษณะการใช้สีอย่างไรค่ะ ภาพที่เห็นนะคะจะเป็นภาพสีโทนเดียวกันหมดเลยนะคะซึ่งศิลปินเนี่ยต้องการถ่ายทอดถึงอารมณ์ที่ หม่นหมองหดหู่ค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าการใช้สีเลียนแบบสีจริงในธรรมชาติของศิลปินนั้นเป็นอย่างไรค่ะครูทรายมีภาพตัวอย่างมาให้นักเรียนเนี่ยได้สังเกตดูนะคะภาพนี้มีชื่อว่าสีในทิวทัศน์หมายเลขสี่ค่ะ ภาพนี้เนี่ยนะคะก็จะใช้เทคนิคสีน้ำมันค่ะโดยการใช้พู่กันนะคะป้ายอย่างอิสระเลยค่ะเห็นเป็นรูปภาพทิวทัศน์ค่ะทิวทัศน์ต้นไม้และดอกไม้ค่ะ ซึ่งถ่ายทอดออกมาเป็นสีจริงค่ะอย่างเช่นต้นไม้ก็จะเป็นสีเขียวค่ะแต่เป็นสีเขียวในแต่ละน้ำหนักค่ะ ส่วนดอกไม้ก็เป็นสีแดงนะคะถ่ายทอดจริงตามธรรมชาติเลยค่ะ รูปภาพที่สองนะคะ ภาพนี้เนี่ยนะคะมีชื่อว่าภาพสะท้อนค่ะ เป็นการใช้สีเลียนแบบสีจริงในธรรมชาติเหมือนกันค่ะภาพนี้เนี่ยนะคะแสดงรายละเอียดแบบเหมือนจริงค่ะจะมีการใช้สีอ่อนสีแก่ ตามแสงเงานะคะที่ปรากฏในภาพ และในภาพนี้ก็จะมีเป็นเรื่องของเงาสะท้อนจากกระจก นะคะก็สอดคล้องกับชื่อภาพเลยค่ะว่าภาพสะท้อนค่ะ ค่ะทีนี้นะคะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการใช้สีที่เน้นอารมณ์ความรู้สึกของศิลปินค่ะ ครูทรายมีรูปภาพมาให้นักเรียนช่วยกันดูนะคะแล้วนักเรียนดูแล้วเนี่ย นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างกับภาพนี้ค่ะ ภาพนี้มีชื่อภาพว่าภาพสุโขทัยค่ะเป็นเทคนิคสีน้ำมันค่ะภาพนี้นะคะจะเป็นภาพทิวทัศน์ผสมผสานกับงานสถาปัตยกรรมในยุคสุโขทัยค่ะซึ่งศิลปินเนี่ยนะคะต้องการถ่ายทอดนะคะอารมณ์ของภาพโดยการใช้สี สีที่ใช้เนี่ยจะเป็นสีโทนเย็นนะคะซึ่งให้อารมณ์ความรู้สึกสงบสบายดูแล้วผ่อนคลายค่ะทีนี้ภาพที่สอง ในเรื่องของการใช้สีโดยเน้นอารมณ์ความรู้สึกของศิลปินนะคะภาพนี้มีชื่อว่า Prince of the Pool ค่ะเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยสังเกตภาพนี้แล้วช่วยกันบอกสิคะว่านักเรียนรู้สึกอย่างไรค่ะในภาพนี้ เรามาดูบรรยากาศการใช้สีของภาพนี้นะคะภาพนี้เนี่ยจะเป็นภาพสีโทนเดียวกันค่ะ แต่เป็นโทนสีหม่น ฉะนั้นเนี่ยศิลปินต้องการถ่ายทอดอารมณ์ความหม่น ความตึงเครียดความอึดอัดทีนี้เรามาดูตัวอย่างผลงานศิลปินกับสิ่งแวดล้อมกันนะคะ สิ่งแวดล้อมในแต่ละสถานที่เนี่ยย่อมมีความแตกต่างกันนะคะเช่นสิ่งแวดล้อมที่เป็นภูเขาก็ต้องย่อมแตกต่างจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นทะเล สิ่งแวดล้อมที่เป็นชนบท ก็ย่อมแตกต่างจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นสังคมเมืองฉะนั้นการสร้างผลงานศิลปะของศิลปินนั้นก็ต้องย่อมมีความแตกต่างกันออกไปตามอารมณ์ความรู้สึกจากแรงกระตุ้นตามสถานที่ต่างๆค่ะ ค่ะทีนี้เรามาช่วยกันพิจารณาภาพตัวอย่างนะคะว่า ภาพนี้เนี่ยนะคะเป็นอย่างไรแล้วเรามาช่วยกันวิเคราะห์ดูสิคะว่าภาพนี้เนี่ยมีการใช้สีในลักษณะอย่างไร แล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรในภาพนี้คะ เรามาสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสีกันนะคะ สีเนี่ยนะคะจะมีทั้งหมดสองโทนค่ะคือสีโทนร้อนสีโทนร้อนนั้นให้ความรู้สึกร้อนแรงตื่นเต้นอบอุ่นแล้วก็เร้าใจค่ะ ส่วนโทนที่สองคือสีโทนเย็นสีโทนเย็นนั้นให้ความรู้สึกสดชื่นสบายนิ่งผ่อนคลายค่ะถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้างชิ้นงานกันค่ะ ครูทรายจะให้นักเรียนเนี่ยสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวดูนะคะ จากนั้นนักเรียนวาดภาพขึ้นมาหนึ่งภาพนะคะ พร้อมทั้งระบายสีโดยใช้สีในลักษณะต่างๆที่ตนเองชื่นชอบ จากนั้นนักเรียนก็เขียนบรรยายลักษณะการใช้สีของตนเองลงในกระดาษวาดเขียนเลยค่ะ ดูตัวอย่างชิ้นงานได้เลยนะคะ ก็จะมีชื่อผลงานแล้วก็ลักษณะการใช้สีค่ะ สรุปหลังการปฏิบัติกิจกรรมนะคะ หรือหลังจากที่เราได้วาดภาพไปแล้วนะคะ สีเนี่ยนะคะเป็นองค์ประกอบในทัศนธาตุที่สำคัญที่สุดเลยนะคะทำให้เกิดผลงานทัศนศิลป์ โดยสีเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับสายตา สีนั้นสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของศิลปินได้ เมื่อสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ด้วยสีที่แตกต่างออกไป ก็จะทำให้เกิดภาพนั้นเนี่ยมีความหมายที่ต่างกันค่ะทีนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยรอคอยกันแล้วนะคะ เมื่อเราสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้วก็ต้องมีการนำเสนอผลงานกันนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวครูทรายเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยนำผลงานที่ตัวเองเนี่ยสร้างสรรค์ขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยมานำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ เดี๋ยวก็จะมีครูทรายและเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันรับฟังนะคะ สิ่งที่เราต้องการนำเสนอนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันประเมินผลงานของเพื่อนที่นำเสนอ ดูสิคะว่าจะเป็นอย่างไร นักเรียนที่นำเสนอเนี่ยจะมีความเข้าใจทัศนธาตุเกี่ยวกับเรื่องสีได้ถูกต้องหรือไม่ นะคะ จากนั้นเนี่ยครูทรายแล้วก็เพื่อนคนอื่นๆเนี่ยก็จะคอยแนะนำเพิ่มเติม เพื่อให้ นักเรียนเนี่ย ได้ปรับปรุงเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานตนเองต่อไปค่ะ ค่ะนักเรียนทีนี้เราก็ได้เรียนรู้เนื้อหาเรื่องทัศนธาตุนะคะเกี่ยวกับสีไปแล้วนะคะครูทรายหวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะต่อไป หรือนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปต่อยอดหรือไปเผยแพร่ให้กับผู้อื่นเนี่ย ต่อไปได้พบกับครูสุมิตาได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ